Farm Channel ร่วมกับ ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ เสนอ ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ การปลูกข้าวถือว่าเป็นพืชอันดับแรกๆเลยนะครับที่เกษตรกรนิยมปลูก เพราะภูมิประเทศของไทยเราเป็นที่ราบลุ่มติดแม่น้ำทำให้ปลูกข้าวได้ดี โดยข้าวจะชอบดินชุ่มน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารจึงเติบโตได้ดี แล้วยังเป็นพืชที่ให้ผลผลิตที่คนไทยทุกบ้านต้องบริโภค จากในอดีตเราปลูกเพื่อไว้บริโภคเอง จนปัจจุบันกลายเป็นการปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์ที่หวังผลกำไรมากมาย มองแต่การลงทุนเป็นหลัก จนการส่งออกข้าวติดอันดับต้นๆของโลก เป็นพืชเศรษฐกิจที่รัฐบาลส่งเสริมให้เพาะปลูกครับ การปลูกข้าวเชิงพาณิชย์ได้เริ่มปลูกขึ้นอย่างเข้มข้น จนเกษตรกรเน้นที่ปริมาณมากกว่าคุณภาพของข้าว ระบบส่งเสริมการเพาะปลูกที่มาพร้อมกับการนำเข้าสารเคมีเพื่อการเกษตรจากบริษัทเอกชนมากมาย จนทุกๆกระบวนการของการปลูกข้าว หรือการทำการเกษตรอื่นๆ ต้องพึ่งพาสารเคมีมากมาย เช่น สารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืช วัชพืช ปุ๋ยเคมีที่ส่งผลโดยตรงต่อดินในระยะยาว วันนี้รายการฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ ขอนำเสนอทางเลือกที่ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ให้ลดต้นทุนการเพาะปลูก เพิ่มคุณภาพ เพิ่มราคา และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่เกษตรกร เชิญพบกับเกษตรกรตัวอย่าง ผู้ประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวปลอดสารพิษ คุณธรรมนูญ คำผลสิริครับ
ครับสวัสดีครับ ผมธรรมนูญคำผลสิรินะครับ ก่อนที่จะเป็นชาวนาเนี่ยครับแต่ก่อนก็ พ่อแม่ก็ส่งเสียให้เรียนเพื่อ อาจจะไม่อยากให้เราเนี่ย มาลำบากนะครับไม่อยากให้เรา ต้องมาเป็นชาวนามั้งนะให้เราเรียนสูงแล้วเราก็เห็นความลำบากของชาวนา มาตั้งแต่เล็ก นะครับความลำบากของชาวนาเนี่ย นิยามมันก็คือว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดว่า มันทำนาเนี่ยมัน ค่อนข้างลำบาก นะเราก็เลยเรียน พอเรียนเสร็จก็ได้ทำงานบริษัท อยู่ประมาณสัก20 ปี นะครับก็เลยเกิดอาการมันเหมือนจุดอิ่มตัวเหมือนกันในการของไปการทำงานที่ว่าต้องไป อยู่ในกฎเกณฑ์ต่างๆนะมีอีกอย่างหนึ่งประกอบกับ พ่อแม่เรานะได้เสียชีวิตไปแล้วก็ คนทำก็ ไม่มีเราก็เลยต้องกลับมาทำนาของเราเอง นะครับ แรกๆก็ทำแบบ ผิดๆถูกๆบ้างถามจากประสบการณ์ ข้างบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงบ้าง นะการได้รับคำตอบมา ก็ได้รับคำตอบมาไม่เหมือนกัน นะครับคนนี้ก็บอกอย่างหนึ่งข้างบ้านนี้ก็บอกอย่างหนึ่งทั้งที่ประสบการณ์แต่ละคนเนี่ย <coughs> 30-40 ปีเหมือนกันนะแต่คำตอบที่ได้มามันไม่เหมือนกันเราก็เลยลองมา เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับจากสื่อต่างๆบ้าง จากองค์กรต่างๆบ้างจากศูนย์วิจัยข้าวบ้างนะครับหรือจาก องค์กรต่างๆนะหรือจากYouTube บ้างจาก Google บ้าง ก็ลองมาปรับปรุงในการใช้ นะว่าอย่างไรที่จะเหมาะสมกับเรา จากการปลูกข้าวนะครับแรกๆเนี่ย นะเราก็ยังใช้พวกเคมีอยู่นะครับยังใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีเพราะจากคำแนะนำจากเพื่อนบ้านนะครับข้างๆบ้าน นะหรือว่าพวกน้าอาเนี่ยก็แนะนำให้เราใช้เคมีนะใช้ปุ๋ยเคมี นะพอตอนหลังมาปุ๊บเราก็เริ่มมีการพัฒนาว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลแต่ร่างกายเรานะครับผลกระทบเรื่องสุขภาพร่างกายเราก็เลยมาปรับปรุงทดลองการใช้ดูในใช้ของเริ่มใช้ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับแล้วเริ่มใช้แบบ ลดการใช้สารเคมีลงไปโดยมาใช้พวกสารชีวภาพ นะครับใช้สมุนไพรพื้นบ้าน นะที่เราหาได้ง่ายๆนะที่ไม่ต้องซื้อมาก นะซึ่งเป็นการลดต้นทุนให้เรา นะได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ราคาข้าวเนี่ยในปัจจุบันเนี้ยตอนนี้ราคาข้าวมันค่อนข้างจะ ราคาลดลง นะครับซึ่งในก่อนเนี่ยเรามีโครงการจำนำมีโครงการประกันเนี่ย ก็ชาวนาก็ค่อนข้างจะอยู่ได้นะครับแต่ณตอนนี้ ราคาข้าวมาลดลงมาแล้ว นะตอนนี้เหลือไม่ถึงเกณฑ์แล้วไม่ถึง 10,000 บาท และอนาคตต่อไปเนี่ยที่เรามองดูอ่ะ AEC เปิดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยราคาข้าวมันก็จะ ลดลงกว่านี้อีก นะครับต้นราคาข้าวตอนนี้ก็ ถือว่า ถ้าชาวนาเนี่ยก็จะอยู่ลำบากหน่อย ถ้าเราไม่ ลดต้นทุนการผลิตของเรา นะครับถ้าชาวนาลดต้นทุนการผลิต เราก็จะ ทำให้เราเนี่ยนะอยู่ได้แบบไม่เดือดร้อนมาก นะครับแล้วต้นทุนก็จะมีพวกลดต้นทุนเมล็ดพันธุ์ <coughs> ลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยแล้วสารเคมีนะครับสารเคมีกำจัดแมลงต่างๆเนี่ยแล้วพวกฮอร์โมน ต่างๆที่เรา ต้องซื้อเขาใช้เนี่ย นะ ถ้าเรา ลองมาศึกษาดูเนี่ยเราก็สามารถทำใช้เองได้ หรือหาพวกสมุนไพรใกล้ๆบ้านเรา เนี่ย ก็สามารถที่จะ มา ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ ต้นทุน เคมีนะฮะที่ผมเคยใช้อยู่เนี่ยในแรกๆระยะแรกๆนะเพราะผมไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วเหมือนกัน ในช่วงแรกๆเนี่ยเคมีที่ใช้เนี่ยต้นทุนการผลิตต่อไร่เนี่ยตกไร่หนึ่งเนี่ยประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท ต่อไร่ นะครับ ซึ่งในราคาตอนนั้นที่ข้าวราคาสูงๆเนี่ย เราอยู่ได้นะครับก็ยังพอมีกำไรนิดหน่อย แต่ณปัจจุบันเนี่ย พอเราเริ่มมาทำข้าว ที่ไม่ใช้สารเคมี นะครับใช้ปุ๋ยเคมีน้อยลง เนี่ย นะ เราก็จะลดต้นทุนเนี่ยตอนนี้ของผมเนี่ยที่ทำได้อยู่เนี่ยประมาณไร่ละ 4,000 นะต้นทุนที่ ในการผลิตนะทั้งฤดูกาลนะครับฤดูกาลเนี่ยตกไร่ละ 4,000 บาท นะอาจจะ 4,000 นิดๆนะครับ นะแต่ถ้าเกิดเราลด ถ้าเรายิ่งลด ได้มากเท่าไหร่เนี่ย นะเราก็จะมีกำไรได้มากขึ้นนะผลผลิตที่ใช้เคมีนะมันก็ถ้าเราใช้ ปริมาณเยอะ นะมันก็ผลผลิตค่อนข้างตอบแทนค่อนข้างจะเยอะขึ้นตามแต่ต้นทุนมันก็สูงขึ้นนะครับตอนใช้เคมีก็จะได้อยู่ประมาณ1ไร่เนี่ย นะประมาณสัก 85 ถึง 90 ถัง นะแต่เรามาลดพอตอนหลังเนี่ยพอลดมาใช้อินทรีย์นะครับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาใช้พวก ยากำจัดแมลงที่เป็น อินทรีย์พวกอะไรเงี้ยนะ ต้นทุนเราน้อยลงนะผลผลิตเราอาจจะได้ต่ำกว่าแต่ตอนนี้ที่ผมทำได้อยู่ประมาณ80 ถังต่อไร่
ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ การปลูกข้าวปลอดสารพิษหรือข้าวอินทรีย์ถึงแม้ว่าจะได้ปริมาณผลผลิตที่ลดลงไม่เท่ากับผลผลิตที่ได้จากการปลูกข้าวขาวเชิงพาณิชย์ทั่วไปแต่คุณภาพของข้าวอินทรีย์นั้นเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าเกษตรกรของเรามีการหาตลาดรับซื้อข้าวและจัดการนากันอย่างไรครับ
นะเราก็มีการรวมกลุ่มเกษตรกรกันเป็นกลุ่มเล็กๆของพวกเรานะครับซึ่งมีสมาชิกอยู่ประมาณ7 คน นะครับซึ่งเป็นเกษตรกรชาวนาด้วยกัน ก็โดยการทำข้าว ปทุมธานี นะเพราะเราเป็นคนปทุมเนี่ยเราอยากจะทำข้าวปทุมธานีเนี่ย ขาย นะชาวนาทำชาวนาสีชาวนาขาย นะเราก็ตอนนี้เราทำกลุ่มเล็กๆกันนะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกัน นะครับแล้วตอนนี้ก็มีชาวบ้านที่เขา อยากจะขายเรา เขาก็ทำข้าวปทุมธานีเนี่ย นะแล้วเราก็บอกว่า พยายามลด ใช้สารเคมีหน่อยละกันนะครับก็อันนี้เป็นที่มาที่ว่าเราจะทำกลุ่มของเราที่เราต้องการที่จะ ทำเองนะ แล้วก็กำหนดราคาเอง การไม่เผาตอซังเนี่ย นะมันจะทำให้เราเนี่ยลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยลงไปได้ นะแล้วจากการที่เราทดลองมา จากแรกๆที่เริ่มมาทำใหม่ๆเนี่ย มันก็ยังมีการเผาตอซังอยู่ พอเผาตอซังปุ๊บ ใช้ปุ๋ยเคมีมันก็จะเยอะขึ้นการใช้ปุ๋ยเราก็จะตราส่วนประมาณ50 กิโลถึง70 กิโลต่อไร่ แต่พอเราเริ่มลด นะไม่เผาตอซังมาเนี่ย นะใช้จุลินทรีย์เข้าไปช่วยย่อยสลายตอซัง นะเราก็จะใช้ปุ๋ยในปริมาณที่น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะตอนนี้เราใช้อยู่ประมาณ30 กิโลต่อไร่นะครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับฮอร์โมนบำรุงพืชนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีอยู่2ตัว นะครับคือฮอร์โมนนมสด นะครับกับฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดเนี่ย มันจะ ช่วยให้เร่งข้าวแตกกอ นะครับเร่งข้าวให้แตกกอขึ้น นะส่วนฮอร์โมนไข่เนี่ยจะบำรุงให้เมล็ดเนี่ยดี นะครับให้เมล็ดได้ เต่งตึงนะครับได้มีคุณภาพนะครับ ในส่วนที่เราเคยใช้เคมี นะที่เราเคยใช้เคมีในยี่ห้อทั่วๆไปเนี่ย ซึ่งราคามันจะสูงขึ้นเราก็จะ มา ทำเองนะครับอย่างฮอร์โมนนมสดเนี่ยก็จะหาพวก นมพาสเจอไรส์ มาแล้วก็มีนมพาสเจอไรส์ มี กากน้ำตาลนะครับมีแป้งข้าวหมาก นะก็มาช่วยกันผสมกันปุ๊บเนี่ยใช้เวลา ทำฮอร์โมนตัวนี้ประมาณสัก1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยนำมาใช้งานได้ นะส่วนฮอร์โมนไข่ นะถ้าจะใช้ปุ๊บมันจะมาใช้ในช่วงประมาณถ้าข้าวจะโตแล้ว45วัน นะเป็นต้นไปฮอร์โมนไข่ก็จะประกอบด้วยไข่ไก่ นะครับกากน้ำตาลนะแล้วก็พวก นมสดบ้างแล้วก็ พวก แป้งข้าวหมากลูกแป้งข้าวหมาก นะมาผสมกันมีกระบวนการวิธีกันนะครับก็จะมาใช้แล้วก็ มาฉีดพ่นในแปลงนาซึ่งต้นทุนเนี่ยในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยประมาณ ไม่มากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับฮอร์โมนที่เขาขายในท้องตลาดทั่วไปเนี่ย มันทุนไปได้หลายเท่าตัว นะครับความตั้งใจเนี่ยเคยอยากจะทำนา อินทรีย์ นะครับจะทำข้าวอินทรีย์จะทำนาอินทรีย์เนี่ย นะเราก็ใช้เมล็ดพันธุ์ทั่วไปตามกขหรือตามจากศูนย์กรมการข้าวนะกขต่างๆ พอเรามาใช้ปุ๊บเนี่ย เรามาใช้เม็ดพันธุ์พวกนี้ เราหว่านในอัตรา20 กิโลหรือ2ถังเนี่ย ต่อไร่ พอเราทำเสร็จ เราก็ลองมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะเราก็จะหักดิบโดยไม่มาใช้ปุ๋ยเคมีเลยเราก็คิดว่าดินเราดีแล้ว นะเราดินเราดีแล้ว นะเราก็คิดว่าปุ๋ยเคมีอาจจะไม่จำเป็นแล้วเรามาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ นะแต่ความคิดนี้เป็นความคิดที่ผิด เพราะว่า เม็ดพันธุ์เนี่ย เม็ดพันธุ์ที่กรมการข้าวออกมาหรือกขต่างๆเนี่ยมันโดนแบบคล้ายๆพันธุกรรมเข้ามาเนี่ยมันโดนปลูกพันธุกรรมมาด้วยเคมี นะฮะมันโดนปลูกพันธุกรรมมาด้วยเคมีพอเรามาทำอินทรีย์เสร็จปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้ผล มันได้ผลผลิตแค่ ไร่ประมาณ50ถัง40ถัง50ถังต่อไร่ นะซึ่งตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะเชิญชวนให้ชาวนาข้างๆเคียงเนี่ยเฮ้ยงดเผาตอซังกันนะมาทำใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันแต่นี้ว่าเราไม่รู้ต้นตอว่าสาเหตุเม็ดพันธุ์เนี่ยมันคือ ต้นตอเลยมันเป็นสาเหตุที่ว่า เราทำถูกต้องไหม นะพอหลังจากการอบรมที่มูลนิธิข้าวขวัญมาเนี่ยจากที่สุพรรณบุรีเนี่ย เราถึงมารู้ว่าอ๋อเราเนี่ยทำผิดรู้ผิดมานะก็คือเม็ดพันธุ์ตัวนี้มันเป็นเม็ดพันธุ์ที่ โดนถ่ายทอดพันธุกรรมมาโดยเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องตอบสนองด้วยเคมีด้วยปุ๋ยเคมีด้วยยาเคมีอย่างเงี้ย นะครับแต่ปัจจัยสำคัญคือเมล็ดพันธุ์เนี่ยสำคัญ นะเพราะเมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นสำคัญอันดับหนึ่งเลยที่เราจะต้องคำนึงถึง นะนี่การใช้ของผมเนี่ยก็ มีการทดลองหลายอย่างในเรื่องไม่ว่าจะเรื่องของนาดำ นะนาโยนก้า นะแล้วนาหยอดและนาหวาน นะลองทำมาหมดเพื่อจะหาวิธีลดต้นทุนว่า วิธีไหนเนี่ยที่จะทำให้เราลดต้นทุนได้ นะครับนาดำเนี่ย ลดต้นทุนเม็ดพันธุ์อาจจะใช้น้อยแต่ค่าจ้างแพงนะครับนาโยน ก็เม็ดพันธุ์ก็ใช้น้อย นะครับ ต้นทุนก็สูงเพราะเราต้องฝาจะอุปกรณ์หรือว่าจะจ้างเข้ามาเนี่ยอัตราค่าจ้างค่อนข้างสูงแพง นาหวาน ก็ประมาณ20กิโลต่อไร่หรือ2ถัง นะครับใช้เม็ดพันธุ์แต่ตอนนี้นาแปลงนี้จะใช้โดยการหยอด นะก็เป็นการแบบพัฒนาว่าจะทำไงจะลดเม็ดพันธุ์ได้ ก็ลองใช้วิธีการหยอดดู จากการหยอดเนี่ยก็ลดเม็ดพันธุ์ได้ระดับหนึ่ง คือ ใช้อยู่ตอนนี้ประมาณไม่เกิน10กิโลต่อไร่ คือประมาณ8-10 กิโลต่อไร่ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ ในเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ นะก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับที่ชาวนาเราเนี่ยควรที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์เอง เพราะหนึ่ง เราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์เพราะเราทำเองนะเราก็ตัดข้าวปนเอง นะครับ การเก็บเมล็ดพันธุ์ นะครับพอหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเราก็ทำการตากให้แห้ง นะครับตากให้แห้งเนี่ย ปริมาณไหนอุณหภูมิไหนก็คือว่าเมื่อกำมาแล้วเนี่ยถ้าปล่อยไปปุ๊บเนี่ยข้าวไม่ติดมือ นะครับนี่คือการดูความชื้นง่ายๆจะเก็บได้ประมาณ8เดือน นะครับส่วนการนำไปใช้นะครับ ก็อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับก็อยากจะ บอกเล่าให้กันฟัง นะการไปใช้ของเราเนี่ย นะอย่างผมก่อนที่จะนำเมล็ด พันธุ์มาใช้เนี่ย เราก็มีการไปแช่น้ำก่อน นะครับซึ่งสมัยโบราณเนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ยเขาจะมีการเอาข้าวเนี่ยไปกวนเพื่อจะเอาแกบที่ลีบเนี่ยออก นะเอาข้าวเม็ดจมเนี่ยมาทำการเพาะอีกทีหนึ่ง นะซึ่งตอนนี้เราก็ใช้อยู่ เราก็ทำอยู่นะตอนนี้ก็ทำอ่างเอง นะเพื่อไม่ต้องไปแช่ในบ่อแล้วก็เอาข้าวลงไปในอ่าง พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาแล้วก็ช้อนข้าวเม็ด นะเม็ดที่ลอยขึ้น เม็ดที่ลอยขึ้นคือข้าวลีบนะครับข้าวครึ่งเม็ด ค่อนเม็ดเนี่ยพวกนี้ถามว่าเปอร์เซ็นต์งอกมันมีแต่ถ้างอกมาแล้วปุ๊บความสมบูรณ์มันจะไม่เหมือนข้าวเม็ดเต็ม 100% นะครับอันนี้ผมก็ว่า เป็นความสำคัญนะครับที่ใช้ชาวนาเนี่ยเก็บเม็ดพันธุ์เองเพราะ เราไม่ต้องไปซื้อข้าวปลูกจากแหล่งที่อื่น นะแล้วเราจะได้พันธุ์ข้าวที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะครับ แล้วเราก็ ถ้าเราการคัดเม็ดพันธุ์ก่อนปลูกเนี่ย นะถ้าเรามีการฝัดหรือการแช่นะครับเอาเม็ดคัดไม่ลีบออกเราก็ได้เม็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ ข้าวจะแข็งแรงนะครับต้านทานโรคได้
ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ เกษตรกรผู้ทำนาข้าวอินทรีย์หรือข้าวปลอดสารพิษที่ต้องการประสบความสำเร็จต้องรวมกลุ่มกันอย่างสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆเพื่อมาปรับใช้ในไร่นาของท่านและร่วมแบ่งปันข้อมูลข่าวสารถึงกันเพียงเท่านี้ชุมชนและสังคมของท่านเกษตรกรก็จะน่าอยู่และมีความสุขครับ ขอเชิญพบกับคุณมนตรีบุญจรัสประธานชมรมเกษตรปลอดสารพิษที่จะมาแนะนำเทคนิคการลดต้นทุนในการทำนาให้ประสบความสำเร็จครับ
เราก็จะใช้ตรรกะของกรมการข้าวเช่นเดิมนะครับคือ 1,000 เมล็ดเท่ากับ 25 กรัม จาก 400,000 เมล็ดคูณด้วย 25 หารพัน จะเท่ากับ 10,000 กรัม 10,000 กรัมทำให้เป็นโลก็หารพันเหมือนเดิมก็เหลือ 10 โล ต่อไร่ 10 โลก็เท่ากับ 1 ถังนั่นเองครับท่าน ผู้ชมครับ นะฮะ ในเมื่อทฤษฎี 1 ถังมันได้ผลผลิต 1 เกวียนหรือ 1 ตัน แล้วเราจะใส่มากกว่า 1 ถังทำไม เพียงแค่ทดสอบทดลองสักครั้ง 2 ครั้งบวกกับดินที่ดีมีความอุดมสมบูรณ์ ท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรที่หว่าน 3 ถังต่อไร่ 4 ถังต่อไร่ แค่ลองนำมาประยุกต์ใช้ทฤษฎีนี้นะครับซึ่งผ่านการทดสอบมาเกือบจะ 10 ปีนะครับตั้งแต่ปี 47 48 50 51 นะครับเป็นลำดับ กันมา ท่านจะประหยัดเงินไป ถ้าหว่าน3ถังนะครับลดเหลือ1ถัง ลดต้นทุนไปแล้วนะครับยังไม่ต้องปลูกเลย2ถังถังละ200บาท400บาท2ถังคูณ10ไร่ได้กำไร 4,000 บาท นะครับอันนี้ก็คือการลดต้นทุนเมื่อเมล็ดพันธุ์ข้าวจาก3ถังเหลือ1ถังหว่านกระจายลงในแปลงนา บางคนอาจจะเริ่มต้นยัง ถกเถียงเจรจากับภรรยาไม่สำเร็จอาจจะมาคนละครึ่งทางตรงทางครึ่งเริ่มต้นแบบนี้ก็ได้นะครับช่วงที่ชมรมเกษตรปลอดสารพิษส่งเสริมก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับลองค่อยๆปรับใช้ดูแต่ท่านจะมีกำไรจากการลดเมล็ดพันธุ์ด้วยการที่หว่านแล้วมันกระจายบางแสงก็ส่องถึงนะครับใบไม่หนาแน่นพันกันไม่มีแมลงไม่มีหนอนไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยเพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันน้อยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงเพราะใบที่อวบอ้วนพันกันจากการเพิ่มปุ๋ย เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็เข้ามาหลบมาอาศัยมาอยู่นะครับนี่แค่เป็นการเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิดเล็กๆน้อยๆนะฮะเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการที่จะลดต้นทุนในเรื่องของการปลูกข้าวนะครับ
ข้าวไทยมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองที่ไม่มีที่ใดในโลกลอกเลียนแบบได้นะครับ ขออย่าให้เศรษฐกิจแบบทุนนิยมเข้ามาเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ในการทำไร่นาของเราที่เน้นที่ปริมาณมากๆเข้าไว้โดยที่คุณภาพของผลผลิตลดลง การหลงไหลได้ปลื้มในวัตถุนิยมจนเกินคำว่าพอเพียงอาจทำให้เกษตรกรไม่มีความสุขในการทำการเกษตร ก่อเกิดหนี้มากมายมหาศาลจนบางท่านอาจเสียที่ดินทำกินของตนเองไป ต้องตรากตรำทำงานรับจ้างในเมืองใหญ่แทนที่จะอยู่อย่างมีความสุขกับธรรมชาติในบ้านเกิดของเรา วันนี้เกษตรกรสามารถปลดหนี้ได้ด้วยเกษตรแบบปลอดสารพิษ โดยการลดต้นทุนเคมีลงใช้สารธรรมชาติเพื่อทำการเกษตรมันสังเกตไร่นาของท่านและเมื่อพบปัญหาต่างๆปรึกษากับเกษตรกรผู้นำที่ประสบความสำเร็จ หรือหน่วยงานที่เชื่อถือได้ของรัฐและเอกชนเพียงเท่านี้การทำนาแบบปลอดสารพิษคงไม่เป็นเรื่องยากเลยนะครับ เพียงท่านมั่นใจที่จะเริ่มต้นชมรมเกษตรปลอดสารพิษพร้อมเป็นกำลังใจให้ท่านเกษตรกรเสมอครับ เกษตรกรท่านใดยังไม่มั่นใจในการเริ่มต้นหรือทำแล้วประสบปัญหาต่างๆสามารถติดต่อชมรมเกษตรปลอดสารพิษได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 986 1680-2 นักวิชาการผู้มีความรู้ความชำนาญในการทำการเกษตรยินดีเป็นที่ปรึกษาครับ โปรดติดตามสาระการทำการเกษตรดีๆได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ